ครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่น้อง FC ใบทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับผู้รักในการเลี้ยงงัวและทำเกษตรกรทุกคนนะครับพี่น้องนะครับผม เอาสำหรับเช้านี้นะครับอยู่กันที่ตลาดนัดโคกระบือสมเด็จนะครับ เสาร์วันอาทิตย์ที่5นะครับพี่น้องพฤษภาคม2566ครับพี่น้อง พบพ้อกันกับช่องบ่าวเอ channel นะครับ บรรยากาศนะครับพี่น้องการต่อรองซื้อขายนะครับเป็นไปอย่างคึกคื้นครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณ7 โมงครับพี่น้องนะครับ คนก็ถือว่า ซื้อขาย กันคึกคื้นพอสมควรนะครับผมเอา สำหรับผู้อยากเข้ามาจับจ่ายซื้อขายตลาดมีทุกเสาร์วันอาทิตย์นะครับพี่น้องนะครับ ที่ตั้งตลาดก็อยู่เยื้องๆโรงพยาบาลสมเด็จนะครับอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมเอาไปบ่ถึกมากได้จับ GPS ใส่ โรงพยาบาลสมเด็จก็ได้ครับพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวบอยจะพาเขาไปชมเบิ่งราคางัวกันครับนะครับ คอยชมไปนะครับพี่น้องนะครับงัวงามช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้เข้าตลาดนะครับผม งัวก็หลายอยู่นะครับแต่ว่าบ่ค่อยได้เข้าตลาด งัวงาม ถือว่าบ่ค่อยมีงัวงามเข้ามาเลยแหละครับพี่น้องนะครับเพราะว่า ผู้ซื้อไปเพิ่นน่าจะขาดทุนไปเลยบ่ครับพี่น้องนะครับผม แต่ว่าดีพอราคาแม่นาง
17ครับ
17เนาะพอเนาะ นะครับ 17,000 บาทนะครับพี่น้องราคาห้องไว้นะครับผม พ่อแม่สาวแม่นางนะครับ
ต่อรองเลยอีก
อายุประมาณปีกว่าๆเนาะพ่อเนาะ นะครับอายุประมาณปีกว่า ตอนนี้มียังไหมพ่อ
ตอนนี้ไม่มีหยังมีแต่ไล่อย่างเดียวครับ
มีแต่ตีไล่หน่อยหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับมีแต่ไล่
นะครับผม เอาสำหรับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้
ตกขวานบ่มี
ก็อีพ่อเราไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับผม หน้าตางามดีเนาะพ่อเนาะ นอกตั้งขาตรงครับพี่น้องนะครับเครื่องบดนะครับ 17,000ว่าที่พ่อ แหม17,000ราคาห้องครับพี่น้องนะครับ ต่อรองได้ครับนะครับผม
มีไล่อย่างเดียว
พี่น้องเขาสนใจเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดพ่อ
0822
0822
107
107
817
817
ครับ
พ่อยังครับ
พ่อรู้
พ่อลุนะครับอยู่กับสินเนาะพ่อเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆครับผมนะครับ
กสินครับ
งัวพ่อนุทางกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับ ทีมงานห้อยสว่างครับพี่น้องนะครับผม แม่หัวโล้นนะครับ แต่บาทนี้พ่อ หลายไปเลยครับ
เศร้ากว่า
เศร้าเท่าไรพ่อ
เศร้าหา
เศร้าหานะครับผสมไหมพ่อนี่
บ่มัน
เอาแยกลูกออกไปเนาะพ่อเนาะนะครับ แม่แยกลูกครับพี่น้องนะครับ25,000 บาทนะครับแม่หัวโล้นครับพี่น้องนะครับ หัวโล้นแต่งเขาเคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งเนาะพ่อ
ลูกตัวนึงลูกเถิก
เอาลูกตัวผู้นะครับ 25,000 บาทนะครับสำหรับผู้ใดมัก งัวกลางงัวโค้งครับพี่น้องนะครับผมอยากได้น้ำเพิ่นไปล่อผสมนะครับ อยากใส่พอดีๆนะครับ เอาหาลังเทียเฮาซื้องัวมันไปเฮาก็ย่านเป็นใบ สวมใบหยังเนาะครับพี่น้องนะครับผมเอาไปผสมเองนะครับ
ขายลูกมันสองขายลูกมันหมื่น
แข้งขาประกันให้น้อยพอเนาะนะครับ
ครับครับครับ
แข้งขาประกันตำหนิให้ครับพี่น้องนะครับผม เอา 25,000 บาทนะครับราคาเพิ่นห้องไว้ครับพี่น้องนะครับ มาตัวเดียวบ่พอมื้อนี้
สองสามตัว
3ตัวนะครับ
เบอร์โทรก็พยาบาลนั่นล่ะ
เอาแม่ลูกตัวเมียอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องนะครับ
นั่นล่ะไปท้ายของเรานะ
เดี๋ยวเบิ่งแม่ลูกตัวเมียของเราอีกตัวหนึ่งนะครับ ครบนี้บาทพ่อบาง ไล่ไปไหนพ่อ
36,000
36,000 บาทครับพี่น้องนะครับราคาแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ
ตัวแม่
แม่สูงประมาณใส่145นะครับลูกประมาณ
ทับแล้ว
7 เดือนแล้วพอเนาะ แม่กระทับแล้ว
ทับแล้ว
ได้จักเดือนแล้วพออยู่คัน
บ่ว่าท่านไหนพ่อนั่นหรอกแต่ว่าทับแล้ว
หัวตะพานรอบเนาะ เอาหัวตะพานรอบนะครับแม่เพิ่นเป็นงัวเหลืองโบดนะครับ แล้วก็เป็นลูกสาว นะครับ ลูกแดงดีเนาะพ่อเนาะนะครับ
ครับลูกแดงดี
ลูกแดงดี แม่ก็ถือว่าสดดีอยู่ครับพี่น้องนะครับ36,000ว่าติพ่อ ตำหนิบ่มีเนาะพ่อเนาะ
บ่
เอาตำหนิบ่มีนะครับ พี่น้องเขาอยากได้ก็โทรมาต่อรองเอานะครับผม อยู่บ่ไกลก็ส่งให้เนาะพ่อวางเนาะ นะครับ เอาพ่อหน่อยเราไปใส่ซุมื้อนี่
ก็หน่อยอยู่บ้านอยู่นี่
<coughs> บ่ได้มานำเนาะนะครับเอามาบ่ครบทีมเลยครับพี่น้องถ้าพ่อหน่อยมาสิมีงัวงามมานำเด้พี่น้อง เอา พี่น้องก็สนใจอยากได้เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดพ่อวางมื้อนี้
095
095
791
791
8230
8230
ต่อได้
เอาพอวางอยู่กับมาลาใส่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับพี่พ่อมันๆครับผมนะครับ เดี๋ยวไป ย่างเข้าไปชมข้างในก่อนครับพี่น้องนะครับ หัวผูหัวยังกะไหลเลยครับนะครับ ผู้อยากได้น้ำ เพิ่นไปคุ้นนะครับผมเขามาเลือกเอาเลยครับพี่น้องนะครับ ผู้อยากได้งัวขุนนะครับอยากลองเบิ่งหัวอาหารอยากปรับสูตรเบิ่งอาหารเจ้าของนะครับผมเขามาเรียกเอาเลยนะครับ งัวใส่2 ปีนะครับ2 ปีกว่าๆหรือว่าปีปลายๆครับพี่น้องนะครับอายุพ่อขุนนี่นะครับมาเลือกเอา หลายครับพี่น้อง
ว่ามาแล้วก็ขอให้ท่านมาเฮ็ดใบซื้อขายนะคะ
งัวหลายครับพี่น้อง จักว่าได้แม่นาง
ขายนะคะ
2,500แม่12,000
12,500ครับพี่น้องนะครับแม่นางแม่สาวนะครับ
เจ้าหน้าที่
โอ้ยมาสมเงินกันเลยพี่น้องเงินหมื่นกว่าบาทได้งัวตัวบักใหญ่ไหม
ประชาสัมพันธ์นะคะ
รู้สึกเครื่องสูบน้ำห้างก็7-8,000แล้วครับพี่น้อง เครื่องตัดหญ้าก็4-5,000แล้วไหม อ๋อมาต่อรองเอาครับพี่น้องกำเงินหมื่นมาได้งัวตัวนี้กลับบ้านแน่นอนแล้วครับพี่น้องนะครับ 12,500เนาะพี่น้อง นะครับ โอ้ใหญ่ไปหนาเด้ครับพี่น้องงัวนะครับ ซื้อไว้ครับพี่น้องซ้ำมันถือนะครับผม ราคาเพิ่นเปิดเพิ่นห้องไว้นะครับสามารถต่อรองพูดคุยกันได้ทุกตัวนะครับ 12,500 บาทนะครับ ตำหนิบ่มีหน่อยเนาะ
บ่ครับบ่
ตำหนิไม่มีนะครับ เอาเบอร์โทรฝากพี่น้องเฮาหน่อยครับไอ้
061
061
439
439
8802
8802ไอ้ยังครับผม ซื้อมายังเกาะ
ซื้อหอยลี่ครับ
หอยลี่นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับไอ้มันๆครับผม บอยก็สิพยายามถ่ายเป็นงัวเลี้ยงนะครับให้พี่น้องรับชมนะครับมันจังสิบ่ได้ เลื่อนหาดูนะครับผมเจ้าบาทที่พอตรงสิ 14,500ครับพี่น้องนี่เห็นบ่ งามนี่ครับพี่น้องตัวนี้นะครับ โบกก้านดีเนื้อหนังสวยนะครับ พอเอาไปเลี้ยงนะครับงัว เครื่องบ่โบดก็สร้างครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้เห็นบ่เองบ่แดงบัดนี้ครับทรงลูกแดงแป๊ดเลยนะครับบ่มีเครื่องคือกันนะครับ ตัวหางขาดนะครับพี่น้องนะครับ ตอนนั้นซื้อไป50,000กว่านะครับซื้อเป็นแม่นางไปนะครับ เอา 14,500นะครับราคาเปิดราคาห้องนะครับ งัวก็สิประมาณ 8-9 เดือนเนาะพ่อเนาะ เอา บ่แม่นหม่องเอาเด้อครับพี่น้องนะครับให้ต่อกันอีกนะครับผม ราคายังสามารถต่อรองพูดคุยกันได้อีกนะครับ ตำหนิมีหยังบ่อีพ่อ บ่มีเนาะ ประกันตำหนิทุกอย่างครับพี่น้องนะครับเบิ่งแข้งขาหูตาสะดือนะครับ โอ้สภาพเรียบสวยดีครับพี่น้อง งามเลยตัวนี้นะครับสำหรับผู้ใดเอาไปเลี้ยงนะครับ ไม่ยืนดีแท้ นิสัยหูดีสำเนาะพ่อเนาะ โอ้ นี่ครับพี่น้องมักหมองมันเชื่องนี่แหละ เอา 14,500นะครับ ผู้หางัวหน่อยบ่ควรพลาดครับพี่น้องตัวนี้นะครับงัวมาทางไหนพ่อ
จากหนองสีครับ
อำเภอหนองศรีนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์เฮาเด้อครับพี่น้องนะครับ ผู้อยู่ใกล้นะครับอยากเข้าไปชมเบิ่งตัวจริงนะครับบอยว่าบ่พลาดแน่นอนล่ะครับตัวนี้ เอา 14,500 บาทนะครับ เอา พี่น้องเฮาสนใจเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดบัดนี้พ่อ
086ครับ
086
391
391
4475
4475พ่อหยังครับ
ห้อยอูดครับ
ห้อยอูดนะครับโอ้พ่อสื่อของเพิ่นเนี่ยครับพี่น้องตัวนี้เอา บอยการันตีให้ครับพี่น้องนะครับโทรมาต่อรองเอารถนะครับตัวนี้นะครับให้พ่อเราไปส่งให้รถนะครับ งามมีดีนะครับสมเงินสมเงินพี่น้องนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับพี่พ่อมันๆนะครับผมนะครับ เดี๋ยวบอยยังเข้าไปต่อกันครับพี่น้อง หัวก็ถือว่า กำลัง เพิ่นสิไล่ออกจากตลาดเนี่ยอยู่ครับพี่น้องซุ่มเพิ่นซื้อแล้วก็ได้นะครับ งัวก็ถือว่า ส่วนมากก็เป็นงัวสาวครับพี่น้องนะครับ ไอ้โบแม่สาวจักบาทไอ้โบ
แม่มันออกมาจาก
ตัวหัวโล้นนี่ไหม
ตัวหัวโล้นอยากได้19,500ครับ
พัทยา
19,500นะครับราคาเปิดราคาห้องครับพี่น้อง
ราคาห้อง
19,500ครับ มากตัวไอ้โบมื้อนี้ ขายเบิดแล้วบ่ พี่น้องเคยได้ยินบ่ครับคำว่ามา3กับ4 <laughs> บ่เห็นแต่บ่าวโรงงานเขาเจ้าโพสต์อยู่ใน TikTok ไหมครับพี่น้อง มา2กับ1แหม <laughs> อันนี้มา3กับ4เลยครับพี่น้องมาตลาดงัวนะครับ ตัวนี้ไหวบ่
16,500
16,500ราคาห้องเนาะ
แม่น
นะครับตัวนี้เคยเป็นลำปีสกินมากครับพี่น้องนะครับแต่ว่าหายหมดแล้วนะครับเป็นงัวติดกระทบโครงสร้างยาวๆครับพี่น้องนะครับเบิ่ง แข้งขานะครับ โอ้เหลี่ยมโตจัดดีครับพี่น้องนะครับมอไปเลี้ยงนะครับขาดตะน้ำเลี้ยงจักน้อยนะครับ ปล่อยหางดีพร้อม ปล่อยหางยาวเกือบลากดินมา ใส่โบอีกตัวหนึ่ง พอเราจับยนบ่
บ่ข้างกัน
โอ้
หัวโล้น
โอ้ยนี่ตอนนี้ขายเนี่ยสิขายเนี่ย
เจ้าบาทเดี๋ยวพอ เจ้าบาทไอ้โบตัวนี้
ตัวนี้บ่
นั่น
ตัวนี้ ห้องไว้17,500
17,500นะครับเอา17,500ครับพี่น้องนะครับก็แม่สาวคือกันนะครับผม สำหรับพี่น้องเขาสนใจนะครับอยากได้นำไอ้เราไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับ งามดีเด้17,500นะครับผม หัวล้วนนะครับ2ตัวนะครับผม เอา พี่น้องเขาอยากได้เบอร์โทรติดต่อบ่ได้
061
061
118
118
7414ครับ
7414เอาหอยโบโพใช่หน่อยเนาะ เอาขอบคุณหลายๆเข้าไว้มันๆครับผม
ครับ
เอาอีพ่อจักบาทแม่นางพ่อ ไม่ใช่ละ พ่อแม่นางจักบาทพ่อ จักบาทแม่นาง
แม่นั่งนี่บ่
ของห้อง แม่น
ห้อง20,000อยู่แต่ว่าหม่องขายก็บ่ถึงสองหรอกคุยกันได้จักหน่อยอยู่
เอา ห้อง20,000เต็มๆเนาะพ่อเนาะนะครับ
แม่น
โอ้คิงมันดีเนาะ
ยิ่งดีเอาไปอีกบ่เกิน20,000ได้สั่งบ่มันขึ้นหมู่บ้านนี่
คิงเหลี่ยมงามดีว่ะ เอาอีก มันเป็นสัตว์แล้วเนาะพ่อเนาะนะครับอีกบ่กี่มื้อก็ได้ผสมครับพี่น้องนะครับ ส่วนสูงประมาณ137ถึง140ได้ครับพี่น้องเป็นงัวสาวนะครับ
ห้องที่ 20,000แต่ว่าต่อรองได้นิดหน่อย
ห้อง20,000นะครับ คือว่าห้องวาง2 ปีขึ้นหลังเลยพ่อ
ว้าย30,000หมดเนาะ
โดดคุบกันเนี่ยครับพี่น้อง เอา20,000 บาทนะครับบ่ไปตามแปรสภาพบ่ไปตามอากาศมันแล้วเนาะพ่อเนาะ
ช่วงล่างงามช่วงล่างงามดี
นะครับผม งามดีเนาะ
แม่น
งัวตัวนี้หน้าทางดังคมดีว่ะ
ชิงดีบางดี
นะครับ20,000 บาทนะครับราคาเปิดราคาห้องครับพี่น้องนะครับตำหนิบ่มีเลยพ่อเนาะ
หนังดีพร้อม บ่มีตำหนิ
เอาปล่อยหางดีสภาพเรียบสมบูรณ์ครับพี่น้องบ่ได้เข้มนะครับตัวนี้ สวยๆประทัดหลังงามดีครับพี่น้อง
ตัดหลังกว้าง
บาดยางบาดเหินไม่มีปัญหาเลยครับพี่น้องนะครับ หนังข้อก็ถือว่าสวยนะครับผม เอาพี่น้องเขาอยากได้เบอร์โทรติดต่อบ่ได้อีพ่อบ่นี่
081
081
321
321
4126
4126
พ่อทวีเสียงเครือกาฬสินธุ์
เอาอยู่วันเชียงเครือนะพ่อเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับอีพ่อมันๆครับผมนะครับ ไปครับพี่น้องย่างกันเข้าไปอยู่ข้างในยักน้อยนะครับ
ผู้ขายมัน
เครื่องรั้วมาซอยเลย
เบิดละไว้
เออนี่นี่แม่นมาเลย ยิลลี่เจ็ดตัว
เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้ไหวแล้ว หัวรุ่น มือ เศร้าหา25,000นะครับแม่นั่งไว้ เอาแม่นั่งแม่สาวครับพี่น้อง สูงประมาณ135ได้นะครับผม เป็นหัวโล้นนะครับเฮ็ดเขาตะหน่อยครับพี่น้องนะครับหัวมุ่นดีดีป่ะนะครับ เครื่องบดครบเครื่องครับพี่น้องนะครับผม สำหรับผู้ใดมองหานะครับหัวแม่สาวครับพี่น้อง โต๊ะข้างกันเยอะกว่าได้แล้ว เท่าไหร่ก็18,000โอ้ย16,000นะครับ บ่อยก็ได้ยิน สูงโพดนะครับผม16,000 บาทครับพี่น้องนะครับราคาห้องไว้
ลูก KF68 นี่ใบเกิดพ่อ
เอาตัวนี้มีใบเกิดพร้อมเนาะนะครับ
ได้ปี5 เดือนไม่ไปเกิด
ปี5 เดือนโอ้ยเสียงหูดีครับพี่น้อง
อาบน้ำเลี้ยง
16,000 บาทนะครับ ราคาเนาะ พอซื้อครับพี่น้องนะครับผู้ใดยืมเงินธ.ก.ส.ได้มาซื้อเอาครับพี่น้องนะครับ โคแสนล้านแม่เพิ่นอนุมัติไป
เออคงแสนล้าน
<laughs> บอกบ่าวเอ็มเนี่ยบ่าวสิไปยืมแม่ <laughs> เอาตัวนี้ไหวนั่น
14,000
14,000 บาทนะครับราคาเปิดราคาห้องนะครับโอ้งัวก็ได้ ติดโบติดเครื่องได้ครบเบิดเลยครับพี่น้องนะครับงัวหมื่นกว่าบาทซุมื้อนี้ได้เครื่องครบเบิดนะครับผม เอา14,000 บาทตำหนิบ่มีได้แล้วเนาะ ตำหนิไม่มีครับพี่น้องนะครับประกันให้กันซุอย่างนะครับผม สำหรับผู้มองหา ตัวนี้ว่าได้บ่นี่
เปิดไป29,500
แม่ลูก
เนี่ย
เอาแม่ลูกครับพี่น้องนะครับ29,500 บาทนะครับ เอา โอ้กับพ่อซื้อแล้วครับพี่น้องนะครับหัวสองตัว นี่แหละผู้ใดสนใจครับพี่น้องนะครับ แม่ท่านผสมได้แล้วเนาะ แม่ท่านผสมครับพี่น้องนะครับผม งามดีนะครับ29,500 บาทนะครับ พี่น้องเฮาสนใจนะครับ อยากได้นะครับหรือว่ารายละเอียดบ่ครบบ่จบจังใดให้พี่น้องโทรสอบถามเจ้าของงัวเพิ่นเอาเด้อครับพี่น้องนะครับเอา
ผมลูก
ปาดโทใส่รถอิหยังมาอยู่นี่
แต่ก็ฟ้าสว่าง
2 4 6 7ปาด7ตัวใส่ได้เบิดไว้
เขาได้ใส่ได้8ตัวอยู่
ปาดทั่วจักหลายปานใดแม่ลูก
เปิดไว้34,500
34,500โอ้แม่นคือบูดีเนาะ
เนี่ย
แม่เป็นงัว F2
ครับก็เลยอ้อมเล่น
นะครับ มีใบ
มีใบก็
F2 มีใบพร้อมนะครับ
เพราะว่ามันติดแล้วล่ะมันได้สองรอบ
บ่อนใบ F ไม่มีบ่
บ่ได้ออกมานะเพิ่น
ใบ F บ่มีเนาะ
แต่ว่าถามเราว่ามีอยู่เราหาอยู่เถียงเราอยู่
นะครับ แต่ว่า ใบผสมมีครับพี่น้องนะครับ ได้สิสองรอบแล้วเนาะไอ้ล้านเนาะ
แม่นมันเหลื่อมดิ
เอา จักหน่อยก็ตรวจท้องได้ครับพี่น้องนะครับลูกไส้ตัวใด มีใบเกิดบ่ลูกไส้เพิ่น
บ่
ลูกไส้มีใบเกิดเนาะนะครับก็เมียเป็นตัว ลึกตัวลามดีๆครับพี่น้องมึง งัว F2 ครับพี่น้องนะครับบ่เนี่ยจริงบ่กล้าตี F2 มาหรอกครับพี่น้องงัวนะครับผมก็ถือว่าสายพันธุกรรมนะครับชัดเจนนะครับ แต่ว่าใบอาจจะหาย ใบหายปุ๊บกลับไปเป็น F1 ใหม่ครับพี่น้องนะครับลูกสาวเพิ่นก็กลับไปเป็น F1 ใหม่นะครับแต่ว่าเนื้อหนังต้นโตนะครับ มันก็สิโพดกว่างัวธรรมดานะครับ นี่ล่ะหาหนังโตงัวเนื้อตัวสะอาดสะอ้านนะครับแต่ว่า เป็นหยังคือเนื้อตัวดีแท้นะครับเกิดมาจากนี่แหละครับพี่น้องนะครับ พอจดไปฮอด F2 แล้วก็เฮ็ดใบหายนะครับก็ต้องตีกลับไปจด F1 ใหม่นะครับพี่น้อง เอา วนกันอยู่จังซี่แหละครับพี่น้องมันยังบ่ฮอดเลือดร้อยจักเที่ยนะครับ คนเลี้ยงบ้านเฮานะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนมือดูนะครับมันบ่คือฟาร์มใหญ่เพิ่นนะครับฟาร์มใหญ่เพิ่นตีเลือดร้อยมาก็ตีเลือดร้อยต่อนะครับผม เอามันหน่อยอีหลีครับพี่น้องผู้จะพัฒนาสายพันธุ์จนฮอด F5 นะครับ เพราะว่า หนึ่งนะครับโดยการปัจจัยหลายๆอย่างครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นเงินเป็นการเลี้ยงดูนะครับสุขภาพเจ้าของนะครับ มันต้องสมดุลเป็นนำกันเบิดซุอย่างครับพี่น้องนะครับผม เอา พี่น้องเฮาเอาราคาหลายปานใดก้อย 34,500นะครับบ่หลายยายห่างหลายลืมฮอดราคาบัดนี้แม่ก็ผสมสองรอบแล้วเนาะ นะครับเอาพี่น้องเฮาอยากได้นะครับงวดที่บอยไทยไป7ตัวนะครับของอ้ายเพิ่นเบอร์โทรติดต่อบ่ได้
083
083
947
947
0615
0615เอาห้อยนิรันดร์อยู่น้ำมันหน่อยเนาะ เอาขอบคุณหลายๆครับไว้มันๆครับผมนะครับขอบคุณครับ เอาขยับมาเบิ่งของงามทางสกลนครครับพี่น้องนะครับผม แม่สาวงามๆนะครับ หลายปานใดเอกแม่นี่32ครับพี่น้องราคาเปิดราคาห้องนะครับ หัวเมียนางเมียสาวนะครับ เนื้อหนังต้นโตดีแห้งนะครับผม เบิ่ง โบกกันนะครับพี่น้อง หนังหนาซาใหญ่นะครับ ผู้เฒ่าบ้านเฮาเอิ้นนะครับ โอ้เป็นตะเลียงเนาะ ลำโตยาวครับพี่น้องนะครับ ความลึกของชีดลังนะครับสวยนะครับหนังข้อหลายนะครับ สำหรับผู้ใดมองหานะครับตัวนี้เป็นลูกพ่อได้อีก
ต้องจักว่ามันครับตัวนี้
บ่จากพ่อเนาะ โอ้หนังข้อไหม เบิ่งครับพี่น้องนะครับ ความหนาความย่นนะครับ เอา ตอนนี้บ่มีน้อยเนาะ
น่าเลี้ยงครับตอนนี้ผมมีครับประกันตอนนี้ทุกอย่างครับ
จักเดือนแล้วอยู่เพิ่น
ได้ปีหนึ่งพอดีครับ
ปีหนึงพอดีนะครับผู้มักแต่งเขาก็แต่งได้เด้อครับพี่น้องนี่นะครับเบิ่งไผ่ครับสี่เหลี่ยมเลยครับพี่น้องนะครับ เอา 30,000เท่าใดก็อีก
32,000ครับ
32ราคาห้องครับพี่น้องนะครับต่อรองได้นะครับ พอซื้อได้ครับพี่น้องนะครับก็ต่อรองเอา
เปิดไป
นะครับผม เบิ่งหนังข้อมันเนี่ยงัวหนังหนาฟ้าซาใหญ่ดีครับพี่น้องนะครับซื้องัวอย่าไปซื้อตัวไปเปียนะครับมันเลี้ยงยากนานอ้วนครับพี่น้องนะครับ เอาสภาพเรียบไม่มีปัญหาหน่อยเนาะนะครับ
ไม่มีปัญหายังครับ
นิสัยกับหูเชื่องดีนะครับแข้งขากับประกันกันนะครับมีปัญหาก็มาขึ้นกันอยู่นี่นะครับพี่น้องนะครับผม เอาหรือว่าผู้โทษสื่อบนทางอื่นก็ คุยรายละเอียดกันนะครับประกันกันจักมือจักเดือนนะครับให้มัน ไม่มีปัญหากันที่หลังหน่อยเนาะ
ครับ
นะครับเที่ยวไป เลี้ยงไปตกหลุมตกหยังมันขาทกครับพี่น้องนะครับทางเทียนก็บ่ได้เกิดน้ำ ผู้การขายผู้เดียวเนาะเกิ
แม่นแม่น
ดน้ำผู้เลี้ยงน้ำนะครับเอาไปโดดหลุมโดดหยังจังซี่มันอาจเส้นมันยึดขาทกได้ครับพี่น้องนะครับผมหลายสาเหตุนะครับ 32,000 บาทนะครับ
ครับผม ครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้หัวโล้นงามๆนี่หลายปานใดเอก
ครับผมตัว KS31 ครับตัวนี้เปิดไว้ 42,000ครับ
ลูกสาว กัมโบ KF31 นะครับ
ครับผม
42,000 บาท ราคาห้องไว้ซื้อครับพี่น้อง
ห้องไว้ครับ
โอ้เบิ่งกกหางมันครับพี่น้อง ซัมฟ้ามือเบาอีกไหม งามดีครับพี่น้องนะครับ ลูกสาวกัมโบ KF31 ครับพี่น้องนะครับ อายุจักเดือนจักปีได้
ได้14 เดือนครับ
อายุ14 เดือนนะครับส่วนสูงประมาณ100
เกือบ140
เกือบ140ได้นะครับ โอ้แข้งขาดีขา เหยียดงามดีครับพี่น้องนะครับลูกกัมโบ KF31 นะครับแต่งเขาหัวโล้นเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ เอานิสัยหูเชียงดีหน่อยเนาะ
ครับผม
หูเชียงดีครับพี่น้องนะครับ 42,000 บาทนะครับราคาห้องไว้นะครับ สามารถต่อรองกันได้ครับพี่น้องนะครับผม งามดีนิสัยหูเชียงนะครับตำหนิบ่มีน้อยเนาะ
ตำนี้บุมี่ครับประกันตำนี้ให้ทุกอย่างครับ
เบิ่งสองฟังใส่กันครับพี่น้องนะครับ รายละเอียดบ่ครบบ่จบจั่งใดพี่น้องโทรสอบถามเจ้าของงัวเพิ่นเอาเด้อครับนะครับ ทางเทียบอยก็ทายบ่ฮอดบ่ถึงนะครับผม เอา <laughs> งวดเถิกครับพี่น้อง เอา เบอร์เราได้อีกเนาะ
ครับผมมาเลยครับ
เอาเบอร์โทรติดต่อครับผม
080
080
609
609
0793 ครับ
0793
ครับผม
เอาห้อยเอกอยู่สว่างหน่อยเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับไว้มันๆครับผมนะครับ
ครับ
สุดท้ายท้ายสุดนะครับขอขอบคุณพี่น้องนะครับผู้เขามาติดตามเราชมครับพี่น้องนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับความไข่ความเจ็บจะได้ความไข่อย่างนี้ครับพี่น้องนะครับ เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บอยน้ำเนี่ยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการถ่ายทำคลิปนะครับคลิปนี้บอยจากลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ